การเปิดภาคเรียนที่สองหลังจากระดับน้ำลดลงของนักเรียนกว่า หนึ่งร้อย คนในโรงเรียนวัดตาลเอนโสพลชนุอุปถัมภ์ครั้งนี้นะคะแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าภาคเรียนนี้พวกเขาไม่มีชุดนักเรียนแล้วก็รองเท้าใส่ไปโรงเรียนเนื่องจากว่าชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนลอยลอยไปกับกระแสน้ำทั้งหมดขณะที่โรงเรียนแห่งนี้ยังเผชิญปัญหาขาดแคลนที่นอนสำหรับเด็กเล็กเด็กๆจึงต้องนอนกับพื้นปูนแทนเนื่องจากว่านอนถูกที่นอนถูกน้ำท่วมทั้งหมดค่ะ
นักเรียนไหมลูก อยากได้อะไรลูก
ชุดนักเรียนนักเรียน
อยากได้อะไรนะ
ชุดนักเรียน
อ๋อเอามาทำอะไรลูก
ฮะ
เอามาทำอะไรลูก
มาโรงเรียนใส่มาโรงเรียน
แล้วชุดไปไหนหมดล่ะ
ไปกับน้ำหมด
อืม แล้วแล้วเรามีใส่ไหม ไม่มีชุดนักเรียนใส่เหรอ อยากจะขอชุดนักเรียนกับใครมั่ง
ฮะ
อยากจะขอชุดนักเรียนกับใคร
น้องสองน้อง น้องอยู่อยู่อนุบาลคนหนึ่ง
น้องอนุบาลคน
น้องก็ไม่มีชุดใส่เหรอ อยากได้อะไร
ชุดนักเรียน
ทางด้านของครูโรงเรียนวัดตาลเอนค่ะเปิดเผยว่าได้ทำหนังสือไปยังผู้อำนวยการศึกษาเขตหนึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วแต่ว่าได้รับแจ้งเบื้องต้นว่ายังต้องรองบประมาณจึงอนุญาตให้นักเรียนใส่เสื้อผ้าปกติมาโรงเรียนได้แต่ว่าเด็กหลายคนก็ยังประสบปัญหาต้องใส่เสื้อผ้าซ้ำๆเพราะว่าเสื้อผ้าอยู่บ้านก็หายไปกับน้ำเช่นเดียวกันค่ะ
ก็ให้ใส่เสื้อแบบมีชุดอะไรก็ใส่มาค่ะ บางบางบางครั้งเขาก็จะใส่ซ้ำมาบอกไม่เป็นไร ใส่ใส่ซ้ำบ้างก็ไม่เป็นไร นะคะ เพราะว่าค่ะ
แจ้งไปทางหน่วยงาน
แจ้งแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ ยังรองบประมาณอยู่นะคะ ทางเขตทางสพปพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่งเนี่ยก็ดิฉันทำเรื่องไปแล้ว ก็กำลังจะ อนุมัติมาให้เนี่ยค่ะ เราก็ให้เด็กตอนนี้ช่วงนี้เราก็บอกกับเขตไปแล้วว่า ช่วงนี้เด็กเนี่ยไม่มีเสื้อผ้าใส่นะ ทางเขตก็บอกว่าไม่เป็นไรให้ให้เด็กใส่เสื้อผ้าแบบมีอะไรก็ใส่มาก่อน รองเท้าอะไรไม่มีก็เอารองเท้าอะไรก็ได้ใส่มาก่อน
และปัญหาใหม่ที่เด็กๆกำลังเผชิญก็คือสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะเพราะว่าพวกเขาไม่มีเสื้อกันหนาวสวมใส่จนทำให้เด็กๆหลายคนเริ่มป่วยเป็นไข้หวัดอีกค่ะ